สวัสดีครับ ผมเมลอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่อยากจะหายไวๆ ดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงนมนะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า จริงๆแล้วผมเคยทำเรื่องนมไปหลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะนำข้อมูลใหม่ซึ่งเป็นข้อมูลจริงๆมันไม่ใหม่หรอก แต่ว่าเป็นข้อมูลที่ผมถามจาก AI ด้วยนะผมว่านมอ่ะคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้ไหม แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงนมวัวเป็นหลักนะครับ นมอัลมอนด์ นมแพะหรือนมชนิดอื่น นมไก่ นมหมีอะไร ผมจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆเลยนะ คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ นมวัวควรเลี่ยง แต่ถ้าอยากกินนมอ่ะ ต้องเป็นนมที่แลคโตสฟรี หรือที่เรียกว่านมที่ไม่มีแลคโตสนะครับ ผมจะอธิบายแบบง่ายๆนะครับ นมวัวเป็นอะไรที่ก้น <laughs> ไม่ใช่ เป็นอะไรที่กระตุ้นกรดไหลย้อนได้ง่ายมาก เคยได้ยินใช่ไหมครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะต้องหลีกเลี่ยงพวกชีสไอศครีมช็อกโกแลตด้วย เพราะว่ามันมีส่วนประกอบของนมครับ ในนมวัวจะมีสิ่งที่เรียกว่าแลคโตส ซึ่งร่างกายคนเราอ่ะไม่เหมือนกัน บางคนในกระเพาะอ่ะไม่มีเอนไซม์ที่เอาไว้ช่วยย่อยแลคโตสนะครับผม พอไม่มีเนี่ยจะทำให้เรามีอาการท้องอืดจุกท้องแน่นท้องได้ พอเราแน่นท้องเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นให้อาการกรดไหลย้อนให้แย่ยิ่งกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเราอยากกินนมต้องทำยังไง ก็ต้องกินนมที่มีแลคโตสครับ หรือว่าแลคโตสฟรีนั่นเอง แล้วจะดูได้ไงว่านมไหนที่มีแลคโตส คือในฉลากที่เราไปซื้อนมกินเนี่ย เขาจะเขียนเลยครับว่า แลคโตสฟรีหรือไม่มีแลคโตส คือฉลากมันจะเขียนเลยว่าขวดนี้แลคโตสฟรีนะ เรื่องกระเพาะไม่มีเอนไซม์อ่ะ ไม่ต้องคิดมากครับผม มันก็เหมือนกับว่าบางคนอ่ะกินอาหารทะเลได้ บางคนกินอาหารทะเลไม่ได้ เดี๋ยวขอกลับไปพูดเรื่องฉลากก่อน คือมันจะมี คือถ้า ขวดนมนั้นเขาไม่เขียนอะไร แสดงว่านมนั้นก็อาจจะมีแลคโตสอยู่ แต่ถ้านมนั้นอ่ะฉลากเขาเขียนว่าแลคโตสฟรี แสดงว่านมนั้นไม่มีแลคโตสครับผม ก็สามารถ ซื้อกินได้สำหรับคนที่มีการกรดไหลย้อนอยู่ อย่าไปคิดมากครับผมไอ้เรื่องร่างกายเราไม่มีเอนไซม์ช่วยย่อยเนี่ย ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับผมแต่ละคน ก็ อันนี้ผมขอนำข้อมูลจาก AI นะครับผม ผมก็ได้ถามคุณอลิสะนะครับ อลิสะ AI ผมก็ได้ถามว่านมอ่ะคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ไหม นางก็ได้ตอบกลับมาว่า บางครั้งผลิตภัณฑ์นมอาจทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนในบางคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขาแพ้แลคโตสหรือมีความไวต่อโปรตีนจากนม หรือปริมาณไขมันสูงในผลิตภัณฑ์นม และอีกอย่างนะ ไม่ใช่ครับ ขออ่านต่อนะ ในผลิตภัณฑ์นมยังสามารถช่วยให้กล้ามเนื้อหูรูดของหลอดอาหารคลายตัว ซึ่งทำให้กรดในกระเพาะอาหารไหลย้อนกลับขึ้นไปในตัวได้ ซึ่ง อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่กรณีสำหรับทุกคน และผลิตภัณฑ์จากนมสามารถเป็นส่วนหนึ่งของอาหารเพื่อสุขภาพได้ หากคุณมีการกรดไหลย้อนหลังจากบริโภคนม การจำกัดการบริโภคหรือลองใช้นมทางเลือกอาจเป็นประโยชน์ คือต้องบอกว่าบางทีอ่านข้อความที่ AI เขียนมา มันอาจจะเป็นการแปลจากอังกฤษมาเป็นไทยไง อาจจะมีการ ขัดข้องบ้าง ผมต้องแปลจากไทยเป็นไทยอีกทีนะครับผม สรุปง่ายๆนะครับ คุณ AI เขาก็ได้บอกว่า แล้วถ้าให้แบบสรุปนะ ก็แล้วแต่ตัวบุคคลนะครับผม อย่างที่ผมบอกไป แต่ละคนมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อย หรือบางคนก็ไม่มี ก็เป็นไปได้ ก็สรุปนะครับ นมวัวคนเป็นกรดไหลย้อนไม่ควรกิน แต่ถ้าอยากกินก็ต้องเลือกที่ไม่มีเอนไซม์ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่มีแลคโตส ฉลากจะเขียนว่าแลคโตสฟรี นั่นแหละครับผม ก็หวังว่าคงจะไม่งงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารและก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ